ฮือฮา อภินิหารทั่วอุบล หลังเครื่องบินบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้นจากพื้น เพจเฟซบุ๊กสำนักงานประชาสัมพันธ์ จังหวัดอุบลราชธานี ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า เช้าวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบเอ็ด นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยปวงชนชาวอุบลราชธานี น้อมใจร่วมส่งเสด็จ พระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ ที่จะได้อัญเชิญไปยังวัดมหาชาติ วชิรมงคล จังหวัดกระบี่ ให้ประชาชนทางภาคใต้ และศาสนิกชนที่อยู่ใกล้เคียงจังหวัดกระบี่ เข้าสักการะในวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ต่อไป ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้กล่าวขอขอบคุณทุกภาคส่วน พี่น้องประชาชน จิตอาสา ชาวอุบลราชธานีทุกท่าน ที่ร่วมมือร่วมใจ ต้อนรับคณะจากประเทศอินเดีย และแขกบ้านแขกเมือง ที่เข้ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นับว่าเป็นบุญบารมีของพี่น้องชาวอุบล และผืนแผ่นดินชาวอุบลราชธานี ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ ที่พระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุของอัครสาวกทั้งสองพระองค์ เสด็จมาพร้อมกัน ซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ยากมาก พร้อมกันนี้ ก็ขอบารมีแห่งองค์พระบรมสารีริกธาตุ และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ และพระเจ้าใหญ่อินแปลง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวอุบลราชธานีเคารพนับถือ ปกป้องคุ้มครองให้ชาวอุบล และทุกท่านที่มาเยือน พบแต่ความสุขสวัสดิ์ พิพัฒน์มงคล ร่มเย็นเป็นสุข เข้าถึงแก่นธรรม คำสอนของพระพุทธองค์ ทุกท่านด้วยเทอญ ทั้งนี้ยังโพสต์เพิ่มเติมอีกว่า อัศจรรย์แท้ เครื่องบินบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ยกขึ้นจากพื้น ฝนหลั่งเทลงมา ดังสายน้ำมนต์ชุ่มฉ่ำ ทั่วเมืองอุบล